อ๋อไม่พอกันบ้านเลย นั่งอยู่นี่
นี่นะครับป๊อปฟิตอาร์ตทำงานนะครับปลามุงครับปลามุงกัดป๊อปฟิตอาร์ตนะครับ นี่ครับ
เตรียมทอดเตรียมทอด
โอเคครับ เดี๋ยวหาแต้มต่อครับ นี่ครับเดี๋ยวปลั๊กฟิตอาร์ตทำงานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปลั๊กฟิตอาร์ตทำงานอีกแล้วนะครับ ดูครับ เดี๋ยวปลั๊กฟิตอาร์ตใครไปเจ็กวันนะครับ ดูครับมีตัวเป็นโดนครับปลาเก๋าชายฝั่ง โอเคครับ ครับเดี๋ยวปลั๊กฟิตอาร์ตทำงานอีกแล้ว เนี่ยครับ ที่ปลาเก๋าชายฝั่งมีตัวเป็นโดนครับ
เหยื่อปลอมเล็กนี่ก็ได้ใช้ได้
ครับสดๆกันเลยนะครับ จากทะเลครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นั่งเรือตกครับ นี่ครับ สดๆกันเลยครับ โอเคไปตกต่อครับ